ครับ ต่อไปเป็น Error Code อีกหนึ่งตัว E ยี่สิบสาม นะครับ อ่านะอาการคือ เครื่องยนต์สตาร์ทติดนะ แต่เร่งไม่ได้ อ่าครับ อ่า E ยี่สิบสาม E สามเอ็ด ด้วยนะครับ อ่า คืออะไรบ้างนะครับ อ่า เข้าไปดู E ยี่สิบสาม คืออะไร อ่า Throttle อ่า Throttle sensor error อ่า มอเตอร์ลิ้นปีกผีเสื้อนะ Throttle คือมอเตอร์ลิ้นปีกผีเสื้อนะครับ กับอีกหนึ่งตัว E สามเอ็ด คืออะไร Throttle control อ่านะนี่คู่กันเนาะ เป็นส่วนของ Throttle ทั้งคู่นะครับ แต่เป็น error code อยู่สองตัว นะครับ E ยี่สิบสาม E สามเอ็ด อ่ะ Throttle อยู่ตรงไหนของตัวรถ อ่ะ ไปดูกันนะครับ อ่ะ ลืมเปิดฝากระโปรง อึ๊บ โอเค อ่า Throttle อ่า มอเตอร์ปีกผีเสื้อคือตัวนี้นะครับ อยู่บน อ่า ท่อร่วมนะครับ เป็นมอเตอร์ลิ้นปีกผีเสื้อไฟฟ้านะครับ ตรวจเช็คนะครับ อ่า ปลั๊กสายไฟอยู่ตรงนี้ เห็นไหมเอ่ย อ่า ตรงนี้เนาะนะครับ เห็นไหมครับ อ่า ปลั๊กมันหลวม แล้วกดกลับเข้าไป อ่า นี่จุดสังเกตอย่างหนึ่งของมอเตอร์นะ Throttle นะคือ พอเรา key on ครั้งแรกสังเกตเสียงนะครับ อ่า ได้ยินเสียงการทำงานของ Throttle ไหม นะครับ อ่า เห็นไหมครับ มันจะมีการทำงานของ Throttle พักหนึ่ง ก่อนสตาร์ทเครื่องยนต์ นะครับ เห็นไหมครับ อ่า ตัวนี้นะ อ่ะ นี่มา ลองติดเครื่องยนต์นะครับ อ่า ติดเครื่องยนต์ อ่า เร่ง อ่ารถกลับมาเร่งได้ปกติแต่ Error Code ยังคงอยู่ เหมือนเดิมนะครับ อ่า เข้าไปลบโค้ด อ่า กดลูกศรชี้ครึ่งค้างไว้แล้ว key on ใส่ password ศูนย์ โอ้ยโทษทีผิด อ่า ใหม่นะ ศูนย์ สาม หนึ่ง สอง อ่า ลบใน test ก่อนนะครับ หัวข้อ E ถ้าเป็น error code หมวด E ให้มาลบใน test ก่อน เลือก yes นะครับ เลือก อี ซี เอ็ม เลือกหัวข้อสุดท้าย อ่า Self Diagnostic Clear นะครับ กด Enter ให้ไปกระพริบที่คำว่า off เปลี่ยน off เป็น on กด Enter อ่า ขึ้นคำว่า complete เสร็จแล้วย้อนกลับ กดลูกศรคู่กัน ย้อนกลับ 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 มาที่ alarm อ่า ดูใน history ก่อน อ่า นะครับ โค้ดยังอยู่นะ นี่คือสองโค้ดนะครับ E ยี่สิบสาม E ยี่สิบเอ็ด ย้อนกลับมาที่ clear all เลือก yes อ่า ขึ้นไปดู โอเค เรียบร้อยนะครับ ย้อนกลับ ย้อนกลับ อ่า key off ลองติดเครื่องยนต์ อ่า เออ โค้ดหายไป เร่งเครื่อง โอเคครับ